สิบ
เบอร์สิบเอ็ดครับ
โอ้ย สุยไปสุยมาอยู่ไปหุ่นนะโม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 ไปแล้วครับนะโมแล้วครับนะโมครับไปแล้ว กินขี้กินเลยได้นั่นกินเลยได้นั่น
นำแทนได้ไหมได้เนาะในช้างอยู่ไกลไม่ลูกถ้ามาไม่
กินแล้ว
เป็นไร
กินขี้ผู้สาว
มาโชว์ตัวดูหน่อยสิครับผม
กล้วยจากกล้วยเหลือแปดหวีนะคะ
รับเครื่องดื่มก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวชุดเบรกนะครับพร้อมตะกร้าเดี๋ยวจะมอบให้
พี่แซมหล่อมากวันนี้ แสงต้องเขียวเหลืองแดงถึงจะถูก
เข้าไปด้านในสู่นู้นเลยครับ
ขอให้ สั่งใส่สีอะไรก่อนมาแดงแป๊ดเลย เราแหวกแนวค่ะ
อาหารไว้นั่นแหละครับผมนะครับ ที่จัดอาหารไว้ให้
พ่วงเบากว่าเจ
เข้าไปโซนด้านในนะครับไม่ต้องแออัดกันอยู่ตรงนี้นะครับช้างหลายเชือกครับผม
เอาดีๆปางช้างเลยนะ
ในการจัดครั้งนี้นะครับแม่ ตังนะครับพ่อฟองจากยโสธร
โอ้เกือบขาด
คุณแม่ นะครับนันทาครับผมนะครับ คุณแม่ทัศพรนะครับในโอกาสที่
เห็นอยู่
มีชื่อนะครับ
กล้วยจะไปขากลับบ้านแค่
แล้วก็จะมีการมอบพวงมาลัยให้กับน้องน้ำฝนน้องกระมังด้วยนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านครับผมนะครับก็ตามช่วงตามลำดับต่อไปกันแล้วกันนะครับ ทีมมันเกิดมาได้ยังเอา เค้กน่าทานจังเลยครับ
มีโมมี มีแก้วตา น้องบ่อพลอยน่าจะไปข้างหน้าแล้ว เนี่ย
นะครับขอบคุณช่องน้องน้องแฝดนะครับช้างแฝดนะครับ เชิญครับผมมาด้านในแล้วครับผม อ่า โอ้โห
นี่
ไหลมาเรื่อยๆนะครับ
บัวลอย
ให้มาเท่าใดให้กลับไปหลายร้อยเท่าหลายพันเท่าเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับเพิ่มเติมได้อีกครับผมเชิญได้เลยครับผม
มากับบัวลอย รอรอเวลาออกไปนะครับเรียกทีละซุ้มทีละซุ้มออกไปนะครับ ยังไม่ถึงคิวเราครับ
ให้แล้วให้อีกนะครับผมช้างรักแล้วรักอีกวันนี้ครับเป็นวันที่น้องทั้งคู่มีความสุขจริงๆนะครับก็ทางครอบครัวนะครับของน้องกระมังนะครับหรือน้องน้ำฝนก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญทุกๆท่านนะครับที่นะครับมอบนะครับคะแนนให้แล้วก็นะครับมอบของรางวัลในการจัดกิจกรรมในวันนี้เยอะแยะมากมายนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ดูมุมนี้ไปก่อน หมุนติ้ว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 เลยน้องชื่นเรา
นะครับสำหรับเจ้าภาพผลไม้ช้างนะครับก็แม่จันพร้อมคณะนะครับแม่นันทาห้าพันนะครับแม่เบสสองพันนะครับแม่
รัชตะรัชตะหมุนแล้วครับหมุนแล้ว
สายลุงหนึ่งพันพี่ตุ๊กกี้สามร้อย
ถอยหลังออกไปถอยออก <laughs> รัชตะ
แม่สมรสามร้อยนี่เป็นเป็นอาหารนะครับแล้วก็มอบคะแนนให้กับนะครับพี่น้องชาวช้างทุกๆเชือกที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงครับผมอิ่มกันหรือยังหมดกันหรือยังครับอาหารช้างต่อไปเราก็จะมาร่วมนะครับลุ้นรางวัล
ตดใครเนี่ยนะเต็มเลยแม่ฮะ
มีการจับฉลาก ยังไม่หมดครับผม แม่น้องช่องของน้องนโมนะครับผมแม่น้องช่องนโมครับผม
แม่น้องเจ้านโมครับ
ขอบคุณครับ ครับแม่น้องของช่องน้องนโมนะครับผมก็มาสมทบอีกนะครับผม แสดงร่วมกิจกรรมในวันคล้ายวันเกิดของน้องช้างในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวรอยังไม่ถึงคิวเรานะครับยังไม่ถึงคิวเราออกไป
ครับผมบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะครับอบอุ่นนะครับอากาศก็ดีๆนะครับผมบรรยากาศช่วงนี้ครับ นะครับฝนก็ตกมาช่วงกลางวันก็กิจกรรมก็จัดในช่วงบ่ายก็ถือว่าราบรื่นนะถือว่าโอเคนะครับอากาศดีครับผม ต่อไปนะครับกิจกรรมลำดับต่อไปก็จะเป็นกับจับฉลากนะครับผม
น้องบ่อพลอย
นะครับเครื่องปรับอากาศนะครับเย็นฉ่ำจากคุณแม่ตันนะครับสี่เครื่อง
นี่บ่อพลอย
A few moments later.
เบอ
ห้า
ร์
สิบ
เบอร์สิบเอ็ดครับ
โอ้ย
น้องนโมครับผม
สุยไปสุยมาอยู่ไปหุ่นนะโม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 ไปแล้วครับนะโมแล้วครับนะโมครับไปแล้ว
บ่แม่นเพิ่นเอาสร้างเพิ่นมาบ่ได้บ่พี่น้อง
นะโมไปแล้วครับ นะโมนะโม
ไปซอยกันมาเลย
หน้าที่นี้เช่าบาทเขาไหมฮะว่าแม่นแม่จักบาทเขาตอนนี้
พ่อควานนี่หุ่นดีมากอ้วนท้วนระเบิดก็ผมประจำน้องนโมได้
ใช่ไหมพี่มีตั้งยี่สิบรางวัลอีน่าจะได้สักรางวัลไหมเนี่ย
สองสามเดือนก่อนเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยน้องนโมมันตุ้ยลงตุ้ยแล้วครับผม
มามามาลุ้นมาลุ้นอีกสี่
กินหมีพี่ครับ รางวัลที่สี่นะห้าร้อยรางวัลที่สี่นะครับผม
รางวัลที่สี่สิบห้าซะเนาะแม่เนาะผมเศร้าอยากลุ้นเลยเนี่ย
ห้าร้อยรางวัลที่สี่กำลังยิบ เอ
พูดถ้าพูดก็เฮ่เลยเฮ่เพิ่นว่า มางานอย่างมางานวันเกิดน้องกระมังครับ
ออกจากคอกแล้ว
อ๋อ
ออกจากคอกแล้ว
ไม่แน่อาจจะมีต่อยอดครับ
กลับกลับเลขสิบห้าอันว่าสั่นเพราะว่า
จะมีต่อยอดครับผมอ่าไปแล้วครับต่อยอดเพิ่มครับผมเพิ่มอีกแล้ว
เจ้าว่าจ่ายได้เลขสิบห้าอันแล้ว ของ เพิ่มอีกแล้วเพิ่มอีกแล้ว
สามร้อย
โอ้บ่ได้เพิ่มคะแนนตัวนี้
ห้าร้อย
บ่ได้เพิ่มรอบเลยเด้อ
แปดร้อยเก้าร้อยพันแล้วพี่น้อง
เลขล็อกว่าสั่นแม่นายนาว่า
โอ้ กวน มาแล้วมาแล้ว ครับผมนะครับ
สีแดงงอนแล้วเด้อเลขบอกเที่ยนี่ย่างหามองเลขออกแล้วเด้นี่
ที่ไม่ชอบโตนะแม่เออ
ย่างหามองออกแล้วเด้มองนั่นยืนบ่มานดิ
ได้นั่นเลยนี่ โตเลยเลยหาเลย
กินขี้กินเลยเด้นั่นกินเลยเด้นั่น
ดำแทนได้ไหมได้เนาะในช้างอยู่ไกลไม่ลูกถ้ามาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
กินแล้ว กินขี้ผู้สาว
เอามาอยู่ไหนมาโชว์ตัวดูหน่อยสิครับผม น้ำเพชรมงคลครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามา
อ๋อของพี่น้องตัวเอง
ไหนอยู่ไกลบอกแม่ควานรับแทนบอกครับผมเดี๋ยวแม่ก็อยากจะเห็นหน้าอยากจะเห็นหน้าน้ำเพชรมงคลครับ น้ำเพชรมงคล กำลังกินอ่ะกำลังอร่อยเลยอ่ะกวนนะ มาแล้วมาแล้ว ครับผมนะครับ
สีแดงงอนแล้วเด้อเลขบอกเที่ยนี่ย่างหามองเลขออกแล้วเด้นี่
ที่ไม่ชอบโตนะแม่เออ
ย่างหามองออกแล้วเด้มองนั่นยืนบ่มานดิ
ได้นั่นเลยนี่ โตเลยเลยหาเลย ตุ้ยได้ตุ้ยได้ตุ้ยนุ่ยตุ้ยนุ่ยมาแล้วมาแล้วโอ้ผู้ใดเห็นผู้ใดก็รักเลย คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบมีเสน่ห์มหาเสน่ห์นะครับสำหรับช้างทุกเชือกครับผม เออไอศครีมผู้ใดอยากกินไอศครีมก็ทักเด้อพี่น้องเด้อ
เออเมื่อกี้ควานน้ำเพชรบอกว่าเป็นปกติของพี่น้องเขาครับ
ไปลู
เป็นน่าจะเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยไหมครับเพราะว่าเป็นพี่กับน้องกัน
ก คุณแม่ว่าแถมแล้วแถมอีกแถมครับผม อ่าหยิบพอควานก็หยิบเงินไปไปเนาะเออแล้วไปอีกคนเออเป็นพ่อ
มาแห้งแต่
เอียเนาะ
แค่ต่อยออกมา
พ่อแบะเบี้ยบ้างเหรอ แล้ว มีแล้ววันหน้าเอาเด้อ
เยอะ สิบห้า ผู้ที่อยากได้ภาวนาเพิ่นว่าสิบห้า เบอร์สิบห้า
น้องรัชตะครับ
โอ้ ทางพี่เขาเฮกันแล้วเฮกันอีกอยู่พี่โอ้
จะได้เห็นลูกเลยซื้อ
เฮกันแล้วเฮกันอีกอยู่ ฟังพี่ยังเงียบเหงาแห้งแต่
ข้างหลัง
ยืนเรียกกันอยู่นี่มีแต่คนเงาเงาเลย
อ่ะมาครับน้องรัชตะครับ
อีกจักคะแนนนี่โอ้ยอีกอีกจักอีกจักอันวะอีกจักรางวัล
เออโอ้มวลนะพี่น้องอยากจะ present ตัวเรายังไงนะครับในทุกสวนกลางสง่าแล้วก็เวลาเป็นเอกลักษณ์นะครับมีรางวัลพิเศษมอบให้อีกนะครับผมรางวัลที่หนึ่งนะครับห้าร้อยคะแนนจากคุณแม่ทศพร
พี่แซ่มาต้องได้ชุดสวยละจังหวะนี้ พอก็สวยเด้อมื้อนี้ชุดนี่
นะครับมีสามรางวัลด้วยกันครับผม แล้วก็จะมีชุดใกล้เคียงอีกมีห้า ชุดใกล้เคียงหนึ่งรางวัลอีกอ่ะตอนนี้ก็สุ่มดูก่อนเด้อ นี่แหละครับเป็นอะไรที่กดดันจุดนี้เลยครับผมในการประกวดชุดต่างๆเนาะนะครับผมในการประกวดชุดนี้ก็สียากแน่ ถ้าเวลาจักหน่อยครับผมอ่าถ้าเวลาจักหน่อยครับ
ขอขายครั้งนึงเที่ยวขายครั้งนึง
โคตรเท่ โคตรเท่ บอยส่งขางหนึงยกขางหนึงเนาะชื่นใจเฮาโคตรเท่โคตรตึง
น้ำมันสิมดก็เถื่อ ปูปูปลามาอยากจะ present ตัวเรายังไงนะครับในชุดสวยงามสง่าแล้วก็เวลาเป็นเอกลักษณ์นะครับมีรางวัลพิเศษมอบให้อีกนะครับผมรางวัลที่หนึ่งนะครับห้าร้อยคะแนนจากคุณแม่ทศพร
พี่แซมเขาต้องได้ชุดสวยละจังหวะนี้ พอเฮาก็สวยเด้อมื้อนี้ชุดนี่
นะครับมีสามรางวัลด้วยกันครับผม แล้วก็จะมีชุดใกล้เคียงอีกนี่มีห้า ชุดใกล้เคียงหนึ่งรางวัลอีกอ่ะตอนนี้ก็สุ่มดูก่อนเด้อ นี่แหละครับเป็นอะไรที่กดดันตรงนี้เลยครับผมในการประกวดชุดต่างๆเนาะนะครับผมในการประกวดชุดนี้ก็สิยากแน่ หาเวลาจักหน่อยครับผมอ่าหาเวลาจักหน่อยครับ
ขอขายครั้งนึงเดียวขายครั้งนึง
โคตรเท่ โคตรเท่ บอยส่งขางหนึงยกขางหนึงเนาะชื่นใจเฮาโคตรเท่โคตรตึง
น้ำมันสิมดก็เถื่อ ปูปูปลามา
กล้วยจะกล้วย
สามหวีกับท่านเดเตอร์ยังได้ครับ
รางวัลบ่หมานขายกล้วยต่อจากกล้วยกล้วยสองหวีหนึ่งร้อยคะแนนจ้ะแม่แม่จ๋า
มาแบบชุดสวยกระทันหัน ลบยังมามาบ่ได้ด้านติดลมครับ
เหลือหกวีสุดท้าย
ไม่ไม่เอาไปเลย
ได้หรือยังอย่าน้องอ้อม
มีอีกสิบ
อ่า
มีอีกสิบแปดอีก
อ่าตอนนี้นะครับเป็นเอกฉันท์นะพี่น้องนะ
สิบหวีไม่สุกก็เลยขายแค่แปดค่ะ
รอฟังนะครับสำหรับชุดสวยงามจากนะครับผู้ตัดสินท่านก็ตัดสินเองจากการประกวดชุดสวยงามจากคุณแม่ทัศธรครับ
นี่นาโนเฮากับชุดสวยเด้อมาเนี่ย
รางวัลชนะเลิศ
นาโน
เอาไม่เอารองชนะเลิศก่อนอ่าเอารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
นาโน นาโนส่งเข้าไป
เอาตัวเดียวไม่ได้คุณแม่ต้องเอาสามตัวครับสามเชือก
นาโน ได้ลองชนะเลิศก็ยังดีโอนปะ
อ่า
อึ่งน้อยนาโน
ครับรางวัลที่สองนั่นแหละอ่า
ฝนตกอึ่งออก
อ่าช่องแฟนเพจเฟซบุ๊กของน้องช่องน้องกระมัง
<laughs> ฝนตกอึ่งออก
จะบ่มาเลยวันนี้อื่น
ครับ
คือหน้าตรงตาเต้แม่หญิง <laughs> ฝนตกแม่มือนี้อึ่งออก
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่นะครับน้องเพชรพันล้านครับ
อ้าไปอีกแล้ว
ให้อยู่ใส่เพชรพันล้านมานะครับสามร้อยคะแนนนะครับจากคุณตัวแทนส่งมอบครับผม
เย่เย่เย่เอียงนี่ เย่เย่เย่ขอบคุณค่ะ
นะครับสามร้อยครับ
โอเคแม่เหมียวรับกล้วยจ้ะเออขอบคุณมากครับ กล้วยแปดหวีบ่ปิดหมดเลยบ่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่สามบอกอ่าโอเค
แปดหวีบ่
เป็นพลาที่สามอ่าโอเคนะครับที่สามเนี่ยมาแล้วครับไหนครับ
เหลือแปดหวีไง
โอเคแม่เหมียวรับกล้วย
ไหนแม่ควานอยู่ไหนล่ะ
แม่เหมียวเหมากล้วยนะ
เหมากล้วยแล้วจ้าเหมากล้วยแล้ว
เดี๋ยวของควานชื่อ
แม่เหมียว
แม่เหมียวปลอบใจไม่ได้คะแนนกับเขาเหมากล้วยจ้า
ท่านอยู่ไหนครับกระชับเวลาให้หน่อยครับเดี๋ยวพี่น้องคนที่ไปติดตาม
<laughs> หมอหมานกับเขาเลขอัน
ไปโอ้ยรับโทรศัพท์กันคุยกับผู้บ่าวไกลเถอะ
แม่เหมียวปิดกล้วยขอบคุณแม่เหมียวมากนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยถามว่านี่ยังยุกยิกอยู่ ว่าใกล้ๆมันนี่ไหม ตัวใดโหดังก่อนไปทางไหน
เดี๋ยวออกจากงานนี่ค่อยแต่เอา
มาพี่น้องผมจะได้เมื่อบ้านครับผมจะ
แม่
แม่แม่
ได้ย่าต่อเนาะ
บอกแม่นะ
บอกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปไปเอาหน้าร้านแล้วก็เดินกินกับกับซุ้มนะครับ
จ๋า โอเค
กินเดินเล่นช่วงเย็น
อ่ะพี่น้องชาวช้างในเจ็ดเชือกที่ยังไม่ได้นะครับยกมือขึ้นหน่อยครับเชือกไหนเชือกละห้าร้อยคะแนนนะครับคุณพี่จีจี้ ยู เอส เอ มอบให้เลยครับผม เออมันเป็นของแท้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 แท้ว่า
ว้า วไป
อ่ามารับกับคุณปัญญานะครับผม